Tell pretty the Tell that it's me lies. me face. me love me, even you Look in if fake. โอเคน้องก็ขอกราบสบายดีท่านผู้ชมที่ทุกท่านขอขอ,ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอีพีโซนทีวนะีน้องไม้เนี่ยจะมาแคสเกมไมคราฟเนาะโอเคนะเบบนะน้องใส่เป็นซีเรียมกับซีในขนาดจะคงเป็นเกมไมคราฟเนาะเป็นเกมแบบตัวต่อเป็นเกมบล็อกเจสี่โอเคแล้ตอนนี้นะ้องไข่ก็ต้องเอาพวกอันนี้ไปนำโอเคขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปแต่ว่าทางขึ้นนะ คทีเจละขึ้นเลยวาไอ้เปรตเอยโอเคเนาะไปทางนี้ย่เย่มยอดย่มยอดข่าขกัเลยเนาะข่ากัเลยเออไปตีวะมึงบวกมึงบวกหยเดหยบร้อยเนาะตายเนาะ ไปเนาะตอนนี้เรียบร้อยค่า V I P ได้แล้วก้มลงเนาะหมอบหมอบตามไ้เห็นแล้วเห็นแล้วคนที่จะฆ่าคนที่จะฆ่าไม่ได้านหลัง Surprise motherfucker ไล่มันไล่มันโอ้โหกอันนี้เฮ้ยมานี่เอ้ยเขู่ฆ่าเลยฆ่ากันมั่วเลยตอนนี้โอ้ตอนนี้งงไปหมดแล้วเนาะสู้สู้ฆ่ากันเตะเตะเนี่ สายสายนักฆ่านะเานะฮึดฮึดฮต้องโดนเลยตีเนาะฮึดเรียบร้อยอีกบาทน,นี้มึงยืใส่มึงยืใส่กมหนย่งกมีมกมกมหนงกมีน่กหนงกมี่ <S <S ผมถูกจริงาากาควาช่วยเลอมันโบตายกอน,นะทานกระซม Tếp dạng dữ lắm đặc biệt đặc đạp Loi, giải, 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 giải. Eh, hôn, play you, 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 คราฟอีกเนาะเขาสีคราฟเอาเป็นหมวกโอเคเดืยดร้อนเนาะตอนนี้เขาเห็นสียืนแล้วเต้นมันยังโบหิดเนาะเออเออเอาเฮ้ยเมื่อเมื่อคลิกเซกองใอห้หนงวะมานะมานะมาสี่สามสองหนึ่งลุยเออเออเออโคตรโคตรโคตรของความ ดีลีนะท่านผู้ชมตายแล้วไหมเออตายแล้วคนหนึ่งตีตีบอลลุงเนาอตีตีบอลนะลงนะุงสำหรับใครที่มาคลิปนี้หรือคลิปใดก็จะลืมกดไลค์กดตับตามช่อไฟ และกดการแจร้งเตือนหรือการกระดิ่งนอะเพื่อว่าให้พลาดคลิปใหม่ๆของข่อยเนาะขอขอบใจ